ผู้นำทำงานหนักอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องฉลาดด้วย พี่โทนี่ฝากบอกนายกว่าทำงานหนักอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำงานฉลาดด้วย ท่านนายกอาจจะมองตัวเองว่าเป็นคนทำงานหนัก แต่ท่านต้องทำงานอย่างมียุทธศาสตร์ มีการมอบหมายงาน มีการแก้ไขปัญหา ท่านต้องมีการบ้านกลับบ้าน ไม่ใช่วันๆเอาแต่เซ็นแฟ้มแล้วบ่นว่าเหนื่อยชิบหายเลย แบบนี้ไม่ได้ ทุกวันนี้ที่งานรัฐบาลไม่เดินก็เพราะไม่มีเจ้าภาพ นอกจากงานที่มีตังทอนเท่านั้น เจ้าภาพจึงจะเยอะ เจ้าภาพถึงจะแย่งกัน มันก็เป็นซะแบบนั้น #ทำงานต้องฉลาด #โทนี่วูดซัม
Work hard เนี่ยนะ never enough you need to work smart work hard นี่ใช้ hand แล้วก็ใช้ servant ไม่ใช่ even staff นะ work smart เนี่ยมันใช้ heart กับ head แล้วก็ใช้คนที่เป็น staff ที่เก่งๆมาช่วยกัน ทีนี้ท่านนายกเนี่ยท่านอาจจะมองว่าท่านทำงานหนัก แต่ว่าท่านลืมไปว่าทำงานมันต้องมียุทธศาสตร์ มันต้องมีการมอบหมายงาน และต้องมี feedback กลับมาว่าเป็นยังไง และต้องแก้ไขยังไง คือท่านต้องมีการบ้านกลับบ้านอ่ะ ไม่ใช่ว่าท่านทำงานวันนี้ตรวจแฟ้มเรียบร้อยเซ็นเรียบร้อยแหมเหนื่อยชิบหายวันนี้แฟ้มเยอะจบละกลับบ้าน มันไม่พอครับความรอบรู้มันไม่มาตามตำแหน่งนะ
อืม
ตำแหน่งคือตำแหน่ง แต่ความรู้ความรอบรู้มันอยู่ที่หน่วยงานต่างๆ ที่เราจะขอมา
ครับ
ดึงมาช่วยกัน อันนี้ผมในฐานะเป็นอดีตนายกนี่กล้าบอกได้เลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยสำนักนายกไม่ได้ equip ข้อมูลและปัญญาไว้ให้นายกเลย นายกทุกคนมาถึงเนี่ยมาด้วย bare hand กับ bare head กับ head มาถึงถ้าไม่มีกลืนอยู่ หรือไม่มีกลไกในการเรียกข้อมูล แล้วก็ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยตาย เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะมันไม่มีศูนย์ข้อมูล ไม่มีนักวิเคราะห์เก่งๆ อยู่ประจำทำเนียบคอยให้ข้อมูลไม่มีเลย ไม่มีจริงๆ แล้วที่ในอเมริกานี่เขายังมีระบบ political appointee ตั้งคนเก่งๆเข้ามาช่วยชั่วคราวระหว่างเป็นรัฐบาลเขายังมีอย่างนั้นของเราไม่มี ของเราก็มีตำแหน่งอะไรที่เอาไว้เป็นอะไรไว้ตอบแทนพวกการเมือง เอ้ยไอ้นี่มันสอบตกมันเป็นคนสำคัญเอามาตั้งมันตรงนี้ตรงนี้มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่มาก เพราะฉะนั้นเลยได้ใช้สมองของคนเนี่ยได้ไม่เต็มที่
ครับ
นะครับ ผมอยากจะ คุยถึงเรื่องที่ผมไปประชุม นะครับเพราะผมอยากจะเอาตัวเนื้อหาของ การที่ผมไปดูมาเรื่องหลักการบริหารต่างๆ ปรากฏว่า สิ่งที่ผมชอบอันหนึ่งก็คือว่า เวลาเขาแบ่งงานหน้าที่เนี่ย เขาจะเขียนลงท้ายเลยว่า owner คือใคร คือสรุปแล้วทุกงานต้องมีเจ้าภาพ อันนี้จุดอ่อนของสังคมไทยคือไม่มีเจ้าภาพ เวลาทำอะไรประชุมกันเสร็จเรียบร้อยก็กลับบ้าน ได้คุยได้โพ่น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 กันไปแล้วงานก็ไม่เกิดเดิน ก็เพราะมันไม่มีเจ้าภาพ ก็คงเหมือนที่รัฐบาลนี้ที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ที่งานไม่เดินเพราะไม่มีเจ้าภาพ เว้นแต่ว่างานมีตังทอนเนี่ยเจ้าภาพเยอะแย่งกัน นะนี่มันก็เลยเป็นเรื่องที่ น่าเป็นห่วง เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ เขา กล้าลุย กล้าทำในสิ่งที่ยาก นะครับแล้วก็เขาพยายามคิดเรื่องยากให้ง่าย และมองปัญหาเป็นความท้าทายอันนี้คือคีย์ที่หมดที่จะบอกให้กับบ้านเราที่จะได้เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างบ้างนะครับก็ สรุปแล้วเขามองอะไรพวกนี้เขาคนรุ่นใหม่เนี่ยจะมอง ที่ผมเคยพูดหลายครั้งว่า winner ต่อ loser เนี่ย winner เนี่ยผู้ชนะคือผู้มองเห็น โอกาส ทุกครั้งที่มีปัญหา ส่วนผู้แพ้เนี่ยมักจะมองเห็นปัญหาทุกครั้งที่มีโอกาส มันจะเป็นผู้แพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กรุ่นใหม่วิธีคิดสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นต้องการเป็นผู้ชนะเมื่อต้องการเป็นผู้ชนะก็มองปัญหาคือโอกาส เป็นความท้าทายต้องอย่าไปยอมท้อถอยกับมันนี่คือสิ่งที่ อยากจะบอกกับคนรุ่นใหม่ของประเทศไทยนะครับ